สำหรับวันนี้ ที่แต่งชุดนี้มาเพราะว่าข้างหลังนี่มีขายนะคะ อันนี้เป็นเสื้อกบฏดอกไม้ และที่พันอยู่นี่เป็นผ้าพันคอที่ใช้โพกหัวก็ได้ คนออกแบบเป็นอาจารย์ระพีซึ่งเป็นอาจารย์ศิลปกรรมธรรมศาสตร์นะคะ แนวความคิดฟังนิดนึงนะคะ พื้นหลังเป็นธงไตรรงค์ซึ่งหมายถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ ลายดอกไม้เนี่ย ถ้าท่านอยากจะไปนั่งดูอย่างพินิจนะคะ มีดอกเหมยดอกโบตันดอกบัว ดอกเบญจมาศดอกลิลลี่ดอกกุหลาบดอกพุตานดอกท้อดอกไลแลกดอกคาร์เนชั่นดอกทิวลิปดอกเดซี่ดอกมะลิดอกแกรดิโอลัสและดอกหญ้าแต่ไม่มีดอกทองค่ะ ไม่มีดอกทองนะคะ ส่วนตัวอักษรที่ขอบนะคะ จะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาญี่ปุ่น ซึ่งมีความหมายเดียวกันแปลว่ากบฏดอกไม้ค่ะ แล้วก็ ที่ขอบทั้งสี่ทิศจะมีนกหวีดอยู่ทั้งสี่มุมหมายถึงอาวุธของมวลมหาประชาชน ที่ใช้ดอกไม้อยู่บนธงชาติ ก็แปลว่า พวกเรา เป็นคนที่งดงาม หอมหวาน แต่ก็แข็งแกร่ง พร้อมที่จะปกป้องประเทศไทย เพราะฉะนั้นหลังจากพูดเสร็จแล้ว ใครสนใจนะคะ ข้างหลังนี้ มีจำหน่ายทั้งในรูปแบบของเสื้อ แล้วก็ผ้าพันคอ ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราคือคนดี ที่หอมหวานแต่แข็งแกร่ง พร้อมที่จะสู้เพื่อชาติอย่าลืมเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ เมื่อวานได้บอกแล้วว่า วันนี้อยากจะพูดว่า เรามาทำไม ถ้าใครถามเรานะคะ ตอบสั้นๆมาไล่รัฐบาลชั่วภายใต้ระบอบทักษิณตอบไปแค่นี้พอแล้วถ้าคนถามว่า ระบอบทักษิณหมายความว่าอะไร ก็ตอบไปว่า ระบอบทุนนิยมสามาน ที่ใช้เงินซื้อผู้คน หลายภาคส่วนให้เป็นขี้ข้าช่วยทักษิณทำชั่วร้ายกับประเทศไทยนั่นแหละคือระบอบทักษิณ ถ้าคนถามว่า ระบอบทักษิณไม่ดีอย่างไร ให้ตอบดังต่อไปนี้ ระบอบทักษิณเป็นระบอบเผด็จการ เป็นระบอบที่โกงกิน มีการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย มีผลประโยชน์ทับซ้อน จากโครงการและนโยบายนโยบายต่างๆที่รัฐบาลออกมา เป็นระบอบที่ทำลายการตรวจสอบ ด้วยการเข้าไปแทรกแซง สภา สื่อและองค์กรอิสระ เป็นระบอบที่ทำลายระบบคุณธรรม ด้วยการแทรกแซง การแต่งตั้ง โยกย้ายข้าราชการอย่างไม่เป็นธรรม เอาโคติวงศ์พงษาและคนใกล้ชิดเข้าดำรงตำแหน่งสำคัญเพื่อจะยึดครองประเทศไทย เป็นระบอบที่ใช้ประชานิยม อย่างไร้สำนึกความรับผิดชอบ ต้องการให้ผู้คนลุ่มหลง และนิยมในตัวทักษิณ และพรรคของทักษิณ โดยไม่เคยสนใจเลยว่า โครงการประชานิยมดังกล่าวนั้น จะทำลายความมั่นคง ระบบการเงินการคลังของประเทศ และทำให้ประเทศนั้น มีความเสื่อม ในขณะเดียวกันเราสามารถบอกได้ว่า ระบอบทักษิณ เป็นระบอบที่ทำตัวเหนือกฎหมาย ไม่เคยเคารพศาล ศาลตัดสินอะไร ไม่เคยแยแส ซึ่งตรงนี้ ทำให้ คนอย่างทักษิณและขี้ข้า กลายเป็นอันตรายของประเทศ พี่น้องใครดูนะคะ วันที่ปปช.ตัดสินให้ยิ่งลักษณ์ผิดเรื่องโกงข้าว มันก็จะไม่ยอมรับอีกเช่นเคยตามสันดานเดิม ระบอบทักษิณ เป็นระบอบที่นำโดย คนที่หลงตัวเอง อวดดีอวดเก่ง ยะโสโอหังไม่ฟังใคร มองคนที่คิดต่าง เป็นคนที่อิจฉา มองผู้ใช้กฎหมายอย่างยุติธรรม ว่าเป็นคนกลั่นแกล้ง ที่สำคัญ เป็นระบอบที่พยายามจะทำให้ ประเทศไทยเป็นรัฐใหม่ซึ่งพวกเรายอมไม่ได้ ด้วยความพยายามจะมีรัฐใหม่ ทำให้ระบอบทักษิณ เป็นระบอบที่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของสถาบันต่างๆภายในประเทศรวมทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งพวกเรายอมตายดีกว่าที่จะให้ใครมาทำลายระบอบนี้ สถาบัน ที่เราเทิดทูนจะถูกทำลายไม่ได้เด็ดขาด ความเลวร้ายเหล่านี้ ทำให้เราต้องกำจัดระบอบทักษิณ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการทำรัฐประหารเพื่อกำจัดระบอบทักษิณ แต่ มีลักษณะเป็นการตีงูให้หลังหัก มันจึงกลับมาทำร้ายเราได้ เราไม่ได้ถอนรากถอนโคน ทักษิณ จึงใช้ระบอบทุนนิยมสามัญ ใช้เงินจ้างคนในภาคส่วนต่างๆช่วยให้ตัวเองโกงต่อไป และยังมีประชาชนกลุ่มหนึ่งเสพติดประชานิยม ดังนั้น เลือกตั้งกี่ครั้ง ทักษิณและพรรคของทักษิณก็ชนะการเลือกตั้งเพราะว่ามีคนช่วยโกงทุกภาคส่วน ถ้าหากว่าขี้ข้ามวลชนเสื้อแดง มาบอกว่าเรากล่าวหา บอกไม่ได้กล่าวหาไม่โกงมึงจะโดนยุบพรรคถึงสองครั้งสองคราเหรอ การที่ไม่มีการถอนรากถอนโคนระบอบทักษิณ ทำให้ระบอบทักษิณฟื้นตัวได้ จนกระทั่งล่าสุดนี้ มีรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ที่ถูกควบคุมโดยทักษิณ ผู้มีฐานะเป็นนักโทษหนีคดี ที่จะต้องติดคุกสองปี แต่ว่า ทักษิณก็หนีออกไป แล้วมากล่าวหาพวกเราว่าไม่ยอมให้เข้าประเทศมาเมื่อไหร่ก็มาจะล้างคุกรอ และครั้งล่าสุดนี้ ทักษิณยังคงทำร้ายประเทศไทยต่อไป โดยการนำเอาน้องสาว ที่ไร้ความสามารถ มาเป็นนายกรัฐมนตรีที่โง่บัดซบและโง่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมา ทักษิณตั้งคนที่รับใช้เป็นขี้ข้า เป็นรัฐมนตรีโดยไม่ดูความสามารถ บางคนมีคดีติดตัวด้วยซ้ำและเมื่อยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาล ไม่ได้บริหารประเทศเพื่อประชาชน แต่บริหารประเทศเพื่อฟอกผิดให้พี่ชายทุกกรณี เราจำเป็นต้องออกมาไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ เพราะ เป็นรัฐบาลที่บริหารประเทศล้มเหลว นโยบายหลายนโยบายของยิ่งลักษณ์ ส่งผลร้ายต่อประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือนปริญญาตรีลดขั้นแรก และที่ร้ายที่สุดก็คือโครงการรับจำนำข้าวขาดทุนมากกว่าสี่แสนล้าน เป็นโครงการที่โกงประเทศและโกงชาวนาด้วย ผลลัพธ์ไม่ได้มีเพียงแค่การโกง แต่เป็นโครงการที่ทำลายคุณภาพข้าวไทย ทำลายการพัฒนาพันธุ์ข้าวไทย ทำลายความเป็นแชมป์ส่งออกข้าวไทย บริหารไม่เอาไหนยังไม่เท่าไหร่ ยังเหิมเกริม เห็นว่าไทยเฉยเยอะ ออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย ยกโทษให้คนโกงและฆาตกรซึ่งเราจึงไม่ยอมแล้วออกมากัน พยายามจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทำลายระบบตรวจสอบ ด้วยการไปแก้ที่มาของสว แก้มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบในเรื่องการเซ็นสัญญากับต่างประเทศ ทั้งหมดนี้ เพื่อหวังที่จะยึดครองสภา และเปิดโอกาสให้ทักษิณและขี้ข้า นำเอาผลประโยชน์ของประเทศไปแลกกับผลประโยชน์ของธุรกิจในบริษัทตัวเอง ศาลตัดสิน ไม่ยอมรับศาล ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไม่ยอมรัฐธรรมนูญ ให้ขี้ข้า ออกมาแถลงการ ข่มขู่ศาล ในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระเบิด ไม่ว่าจะเป็นปืน ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาด่าทอต่อว่า ทั้งหมดนี้ เป็นเหตุผลที่ว่า เรามาทำไม เรามาไล่รัฐบาลหุ่นเชิดของระบอบทักษิณ และแล้ว เราก็โดนกล่าวหาด้วยขี้ข้าของยิ่งลักษณ์ ว่าพวกเราเป็นกบฏ ทั้งทั้งที่เราชุมนุมกันแบบสงบสันติอหิงสา ยิ่งลักษณ์ ให้ขี้ข้า ประกอบด้วยปึ้ง เป็ดง่อย ฤทธิ์สีดวง ใช้กฎหมายกลั่นแกล้งและรังแกพวกเรา มีหนำซ้ำ ยังใช้ความรุนแรงกับพวกเรา จนบาดเจ็บ หกเจ็ดร้อย คน และตายไปแล้วเกือบสามสิบคน เหิมเกริมมาก ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เราจึงคิดว่า รัฐบาลนี้ ไม่ควรจะอยู่บริหารประเทศต่อไป เนื่องจากว่า รัฐบาลนี้ มั่นใจเหลือเกิน ว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็จะต้องชนะ หลังจากพวกเราเขย่าต้นมะม่วงอยู่นาน จึงตัดสินใจ ยุบสภาหวังจะเอาการเลือกตั้งให้กลับมาทำร้ายประเทศไทยต่อไปเราจึงให้เลือกตั้งไม่ได้ เราไม่ได้ต่อต้านการเลือกตั้ง แต่เราต้องการปฏิรูป ก่อนการเลือกตั้ง